สรุปข่าวเด่นในสัปดาห์นี้ เว็บไซต์ข่าวรอบโลกสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่เตรียมจัดกิจกรรมสำหรับครอบครัวผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ ไต้หวันเตรียมเปลี่ยนปกหนังสือเดินทางโฉมใหม่คาดเริ่มใช้ได้มกราคมปีหน้า ไต้หวันเปิดตัวโลโก้สัญลักษณ์ของวันชาติประจำปี 2020 อย่างเป็นทางการ 21 กันยายน วันป้องกันภัยพิบัติแห่งชาติไต้หวัน มท.ส่งเสริมร้านค้าตั้งโซนสินค้าอุปกรณ์ป้องกันภัยพิบัติและอาหาร สวัสดีค่ะเชิญรับชมข่าว NIA ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับเว็บไซต์ข่าวรอบโลกสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ที่ได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนเพื่อการพัฒนาผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่จากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและได้นำเงินกองทุนนี้มาจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์เว็บไซต์ในภาคเหนือภายในงานก็จะมีการแสดงมายากลและกิจกรรม DIY วาดภาพและระบายสีถุงผ้าอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมพิเศษไปกว่านั้นคือได้เชิญเน็ตไอดอลชื่อดังในไต้หวันมาพบปะกับครอบครัวผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่และเด็กๆได้สนุกสนานและทำกิจกรรมร่วมกันอย่างมีความสุขจึงขอเชิญชวนครอบครัวผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามได้บนหน้าจอนี้ วันที่ 21 กันยายนเป็นวันป้องกันภัยพิบัติแห่งชาติของไต้หวันรัฐบาลจึงมีการจำลองการฝึกซ้อมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงและในปีนี้กระทรวงมหาดไทยได้สนับสนุนให้ร้านค้าหรือแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ก่อตั้งโซนสินค้าอุปกรณ์ป้องกันภัยพิบัติและอาหารเพื่อให้ประชาชนเตรียมอุปกรณ์ป้องกันภัยพิบัติและอาหารไว้ในบ้านได้อย่างสะดวกกระทรวงมหาดไทยไต้หวันยังกล่าวว่าไต้หวันเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงจากภัยธรรมชาติแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่คาดเดาไม่ได้ถือเป็นภัยพิบัติที่เสี่ยงมากที่สุดดังนั้นชาวไต้หวันจำเป็นต้องเตรียมการป้องกันภัยพิบัติด้วยตนเองไว้ล่วงหน้าเมื่อเกิดภัยพิบัติก็จะสามารถป้องกันและลดความเสียหายลงได้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมข่าวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ